สวัสดีครับทุกคนสวัสดี ก็นานพอสมควรนะครับที่ชาละวันชาแนลไม่ได้ลงคลิปเลย เนื่องจากว่า ทุนทรัพย์ไม่ค่อยมีแล้วก็ติดภารกิจ ทำงาน เยอะแยะมากมายนะครับเลยไม่มีเวลามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยซึ่ง การเช่าหาพระของชาละวันชาแนลก็ช่วงนี้ก็ห่างหายไปซะนาน ไม่ได้เช่าพระให้เพื่อนๆได้ดูเลยแล้วก็งานก็ เยอะ รัดตัวพอสมควรนะครับก็เลย ไม่ได้เอาพระมาให้เพื่อนได้ดูเลยซึ่ง การเช่าพระแต่ละครั้งทำคลิปแต่ละครั้งก็ต้องใช้เงินแล้วก็ใช้เวลาในการ ทำคลิปพอสมควรซึ่งเวลานี้ ชาละวันไม่เพียงพอในการที่จะมาลงคลิปให้เพื่อนได้ชม ก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาลงคลิปให้เพื่อนๆในรอบของ ปีนี้ปี 66 นะครับคลิปนี้คือเป็นคลิปแรกเลย ในระยะเวลาเกือบจะ3 เดือน นะครับก็ได้มารุ่นหนึ่งซึ่ง เป็นสายที่ผม สะสมเป็นพิเศษเลยครับสายนี้ก็คือสายเสือคาบดาบ หลวงปู่บุญมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าสายเสือนี่เขาจะรู้กันเลยว่าผมสะสมมาแทบทุกรุ่น นะครับทุกรุ่นทุกหลวงพ่อเกือบทั้งหมด อาจจะหลุดไปบ้างเป็น รุ่นแรกๆของหลวงปู่พัดแค่นั้นเองครับที่น่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2นะผมไม่มี3 4นอกนั้นทุกรุ่นที่ออกไล่หลังมาผมมีทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่ายังหาไม่ได้ก็ลองทักทายมาคุยนะครับเพราะว่าชาละวันก็เช่ามาเกือบทุกรุ่นนะครับแต่ มาเก็บไว้สะสมไว้ เยอะเหมือนกัน นะครับ ถ้าสนใจหรือว่า อยากได้ไปบูชาหรืออยากได้ไปสะสมก็ลองทักทายมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาให้เพื่อนได้ชมกันเช่นเคย นะครับเหมือนทุกคลิปที่ชาละวันทำ มานะครับก็จะมี แต่ละรุ่นแต่ละหลวงพ่อมาให้ทุกท่านได้ชมกัน วันนี้ก็มาอีก เนี่ยนะครับมีแถมยกลังมา1กล่อง นะครับแล้วก็มีเนื้อ ลุ้นเนื้อในลัง มา3 1 2 3 5 6 6 เหรียญ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าชาละวันชาแนลได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ เนี่ยใน6เหรียญเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันทีละเหรียญ นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อน นะครับเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว แกะก่อน นะครับ จะแกะทีละเหรียญนะครับนี่ เอาดูเหรียญนี้ก่อน เนี่ยครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญในใบรายการเขียนไว้ว่า รายการที่10นะครับเป็นอัลปาก้าลงยา ขอบแดงข้างบนน้ำเงินนะครับ นี่เนื้ออัลปาก้านะครับผม อัลปาก้ารายการที่10ในใบรายการเขียนไว้ อัลปาก้าลงยา ขอบแดง ซุ้มน้ำเงินนะครับ ให้ดูหน้านะครับ นี่เป็นเสือคาบดาบ2ของหลวงปู่บุญมานะครับเลขโค้ด51นะครับวันนี้อัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าลงยา ขอบแดงบนน้ำเงินครับ นะครับนี่หลวง นี่ครับเนื้ออัลปาก้าหลวงปู่บุญมานะครับ หนึ่งเหรียญนะครับ ต่อไปเหรียญที่สอง เหรียญที่สองนะครับเดี๋ยว เหรียญที่สองนี้จะเป็นเหรียญ อัลปาก้าอีกเหมือนกันครับ แต่เป็นอัลปาก้า เป็นก้าต่อ9รอบนะครับเป็นรายการที่12อันนั้นรายการที่10อันนี้เป็นรายการที่12นะครับเป็นอัลปาก้า ต่อ9รอบ นะครับ อัลปาก้าต่อ9รอบนะครับเนี่ย แต่ไม่ได้ลงยา รายการนี้ไม่ลงยานะครับ เลขโค้ด158ครับผม158รายการที่12นะครับ อัลปาก้าเพียวๆเลยครับต่อ9รอบ นี่นะครับอัลปาก้าเพียวๆเลยต่อ9รอบ นะครับเดี๋ยว เอาฝั่งนี้ หนึ่งเหรียญ นี่อัลปาก้านะครับ สองเหรียญนะครับนี่เหรียญที่สาม นี่เหรียญที่สามเป็นรายการที่47นะครับรายการที่47เลขโค้ด84นะครับอันนี้เลขโค้ด84เป็นรายการเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์รายการที่47เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ไม่ลงยาครับผม นี่ครับ เนื้อทองทิพย์ไม่ลงยา ครับผมนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้เลย นี่เป็นอัลปาก้าแล้วก็สองทองทิพย์หนึ่งเหรียญ อัลปาก้าสอง ให้ทองทิพย์หนึ่งเหรียญอัลปาก้าสองนะครับ โอเค ล้มเมื่อกี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวตั้งนี้นะครับ ตั้งด้านหลังก็ได้ ตั้งนี้เลย ตั้งนี้เลยก็ได้ครับนี่ โอเค อันนี้เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวก็แกะอันนี้ อันนี้ผมได้มาอีก แล้วอันนี้ได้มา เหลืออีก3เหรียญนี่ครับเนี่ย3เหรียญนี่ผมได้มารายการเดียวกันหมดเลยครับ เนี่ยครับ3เหรียญนี่ผมเดี๋ยวผมให้ดูเลขโค้ดทีละเหรียญนะครับเป็นรายการที่25หมดเลยครับเนี่ย อันนี้3เหรียญผมได้มารายการเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวให้ดูทีละเหรียญนะครับ เป็นรายการที่25นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับลงยานักเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์ เนี่ยครับ ด้านหลังมีกระตุด1ดอกตะกรุด1ดอก อันนี้เลขโค้ด25ครับ อันนี้รายการที่25เลขโค้ด25เลขโค้ด25ครับอันนี้ ตะกรุด1ดอกแล้วตอก เนี่ยครับลักอะไรสักอย่างเนี่ย ตอกนี่เต็มเลย รอบๆนี้เนี่ยตะกรุดหนึ่งดอกอันนี้ได้มา3เหรียญเลยนะครับเลขโค้ดไม่เหมือนเลขโค้ดไม่ตรงกันแค่นั้นเอง เนี่ยอันนี้อีกเหรียญหนึ่ง นะครับใครสนใจทักทายมาได้นะครับเนี่ย รายการที่25ตะกรุด เป็นตะกั่ว หลังเรียบตะกรุดทองคำ1ดอก เนี่ย3เหรียญเลย เนี่ยครับ สวยงามมากครับเนี่ย นี่เลข89เนี่ยได้มา3เหรียญเลยครับเนี่ย อุ้ย โอ้ หล่นหมดแล้วครับ ทำไม เดี๋ยวมาตั้งล่างดีกว่า ตั้งนี้ดีกว่า นี่ก็ นี่ ตั้งไหนตั้งไหนโอเคนี่ครับวางไว้ก่อน โอเคครับ ตะกั่วสามเหรียญครับตะกั่วเนี่ย ตะกั่วมี3เลย โอเค แล้วตรงนี้ มันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันตั้งไม่ได้พอดีผม นั่นเลย โอเค อันนี้เดี๋ยว ดูนี่เลย อันนี้สวยงามมากขอบอกแค่นี้ เนี่ย รายการยกลังเนี่ย ซึ่งผมได้มาชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลยยังไม่เคยแกะด้วยเนี่ย เดี๋ยวแกะให้เพื่อนดูด้วยว่า ชาละวันได้เลขโค้ดอะไร อันนี้สวยมากครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่ครับ นี่เป็นรายการแถมยกลังครับ เสือคาบดาบมันในกล่องนี้จะมีสามเหรียญนะครับ ในกล่องนี้มี3เหรียญเป็นเนื้อบาก้าทั้งหมด นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนี่ 1 2 3นี่ครับมี3เหรียญ ในกล่องหนึ่ง นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูทีละเหรียญเลย ทีละเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญแรกเลย นี่ครับ เหรียญแรกนะครับนี่ โอ้โหเลขสวยเลยครับนี่ เลขอะไรเนี่ย72ครับเลขโค้ด72เป็นเนื้อปากก้า ลงยาลายธงชาตินะครับนี่ นี่ชุดแถมยกลังนะครับ ชุดแถมยกลังนะครับนี่ลงยาหน้าหลังเลยครับนี่ เลขโค้ด72เนื้อปากก้าลายธงชาติครับอันนี้ นี่ เนื้อปากก้าลายธงชาติ เดี๋ยวดูเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2เป็นนี่ แถมยกลังนี้ ทุกเหรียญจะลงยาด้านหลังหมดเลยครับ เนี่ยเป็นลงยาอันนี้เป็น ลงยาหน้าหลังลงยาเสือ ทั้งหมดเลยนี่ อันนี้เลขโค้ด35อันนั้นเลขโค้ด72อันนี้35ครับ นี่อันปากก้าลงยาแดงหน้าหลังครับ ลงยาแดงหน้าหลัง นี่ครับ อันปากก้าลงยาแดงหน้าหลังหมดเลย นี่ เลขโค้ด35ครับ35ลงยาหน้าหลังนี่ สวยงามมากครับ ถูกใจมาก ต่อไปเหรียญที่3เป็นลงยาเหมือนกัน นี่ครับ เลขโค้ด56เป็นลงยาลายเสือนะครับ อันนี้เป็น เนื้อปากก้าลงยาลายเสือนะเสือส้ม ลงยาเสือส้มนะแต่ ซุ้มแดงขอบแดง ด้านหลังเป็นส้มแล้วก็ลงยาเสือ นะครับ นะครับ ชาละวันก็ได้มาทั้งหมด9เหรียญ นะครับ9เหรียญ นะครับ ก็ สวยงามครับสวยงามโดยเฉพาะ3เหรียญเนี้ย เนี่ยตะกั่ว3เหรียญนะครับ เนี่ยครับเหรียญตะกั่ว3เหรียญเนี่ย เป็นที่นิยมเล่นหากันมาก เนี่ยครับตะกั่วหน้ากากทองทิพย์3เหรียญนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ซึ่งชาละวันได้มา3เลย นี่ครับ กัวหน้ากากทองทิพย์ หน้ากากทองทิพย์แล้วก็ ตะกรุดหนึ่งดอกได้มา3เลย อันนี้นะครับ ได้มา3แล้วก็อัลปาก้า ได้มา2นี่ครับอัลปาก้า ตอก9รอบแล้วก็ลงยา นี่ครับ รุ่นนี้สร้างแค่59ลังเลยครับสร้างน้อยน่าเก็บครับผม สร้างน้อยน่าเก็บแล้วนี้ได้ทองทิพย์มา1เหรียญ ได้โค้ด84นี่ครับได้มา2เหรียญ ได้มาอันนี้3เหรียญ หน้า ตะกั่ว3เหรียญครับผม นี่ตะกั่ว3เหรียญ ตะกั่วได้มา3แล้วก็ทอง อัลปาก้า2ทองทิพย์1แล้วก็ อันนี้แล้วอันนี้เป็นเหรียญที่ทุกคนอยากได้มาก ตามหากันเยอะช่วงนี้กำลังตามหากันอยู่ ชาวันได้มาชุดหนึ่งนี่ครับ นี่ครับลงยาแดง ลงยาธงชาติแล้วก็ลงยาเสือส้ม ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ ลงยาทั้งหมด นะครับลงยาทั้งหมดเลย นี่ครับ โอเคนะครับนี่ นี่ครับลงยาแบบนี้เลย นี่ ลงยาหน้าหลังหมดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชม แล้วก็เพิ่งจะติดตามชาละวันชาแนลก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ นะครับให้กับชาละวันชาแนลด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปถัดๆไป นะครับถ้าสนใจเหรียญไหนก็ดีจะเป็นเหรียญนี่ก็ได้ครับเนี่ย เนื้อตะกั่ว หลังตะกรุดนะครับสนใจก็ทักทายมาได้ มีอยู่แล้วก็นี่ เนื้อปากก้าตอก9 รอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ฝากทุกท่านติดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาละวันชาแนลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ การทำคลิปถัดไปถ้าหากมีเวลาผมจะมาลงคลิปให้เพื่อนได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีขอบคุณมากๆครับ